ค่ะก็เอ่อหลังจากที่พี่แบร์ซ้อมมาแบบแบบเหมือนจะครบหกเดือนแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะได้ดูกันแล้ว จริงๆแอบ
มาดู
ได้มาดูแล้วค่ะ
เป็นไงคะซึ่งในความสามารถเขาขนาดไหน
Incredible แบบ ไม่เคยรู้รู้สึกภูมิใจขนาดนี้เลยแบบพี่แบร์ทำได้เกินที่เราคาดไว้สุดๆค่ะ แล้วก็จริงๆเหมือนแบบนี่คือความฝันอันหนึ่งของพี่แบร์ในในฐานะนักแสดงค่ะ แล้วเขาตั้งใจมากๆ เขาทุ่มเทมากๆ แล้วเขาทำได้ดีสุดๆสุดๆแบบ ทุกคนเห็นเราจะทุกคนดูเราจะต้องแบบ <gasps> ว้าว
ที่ผ่านมา
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเกินคาดกว่าที่เราคาดหวังไว้ไหม
อะไรนะคะ
มีอะไรที่เราดูแล้วแบบพี่แบร์ทำได้เกินคาดที่เรา
อ๋อ หนูว่าหนูว่าอย่างแรกเลยที่แบบชัดเจนมาก ๆ คือ stage เอ่อ stage presence ค่ะแบบการที่เขาอยู่บนเวที theater แต่เขาเอาอยู่มาก ๆ แบบเขาไม่หลุดเลยแบบตั้งแต่ต้นจนจบ อารมณ์เขาอยู่กับชาริฟสุด ๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมาก ๆ แบบเกินคาดมาก คือเสียงดีมาก
ไม่เคยได้ฟังเขาร้องแบบนี้มาก่อน
ที่ร้องในห้องน้ำกับร้องบนเวทีไม่เหมือนกันเลย คนละเรื่องเลยค่ะแบบตอนนั้นก็ดีมากแล้ว
แสดงว่าเรา
แต่ตรงนี้คือแบบ
แสดงว่าเราได้ฟังตลอด
ก็ได้ฟังเรื่อยๆค่ะ ได้ฟังเรื่อย
ร้องในห้องน้ำก็ได้ฟังตลอด
ๆ ใช่ แปรงฟันก็ร้อง เข้าห้องน้ำก็ร้อง ทำอาหารก็ร้อง
ที่ที่ผ่านมา
มีชวนเราร้องด้วยไหมแบบชวนเราร้องกันลูกคู่อะไรเงี้ย
<laughs> จริงๆก่อนหลับอะค่ะ หนูมีเพลงในหัว <laughs> เกือบทุกคืน
เมื่อวานพอได้ดูเราได้พูดอะไรกับพี่แบร์ไหมคะได้ชมอะไรเขาไหม
ก็ชมไม่หยุดเลย ซึ่งซึ่งเอาจริงๆ เราไม่ได้เราไม่ได้ชมกันบ่อยค่ะ เพราะว่าแบบในหน้าที่การงานมันก็ต้องแบบ improve ตลอดเวลาค่ะ ก็พี่แบร์ก็ดูเหมือนจะตกใจนิดนึงว่าทำไมชมเยอะจังแบบเขาทำได้ดีมากจริง ๆค่ะ
อย่างกระแสตอบรับดีมากๆเขาภูมิใจยังไงไหมเขาได้มาพูดกับเรา
หลายคนตกใจ
เพราะว่าพี่แบร์เขาก็จะแบบเขามีความเป็นพี่แบร์ค่ะ ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหนเขาก็จะพูดว่าทำได้ดีกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้
แต่หลายคนก็ตกใจซิกแพคพี่แบร์เนาะ
ค่ะ
เรายังว้าวเลยได้ข่าวว่า
ว้าวเลยอ่ะ
คือพี่แบร์ตั้งใจมากๆค่ะ แล้วแบบช่วงนี้ใช้ร่างกายหนักสำหรับการซ้อมก็แบบผลลัพธ์มันออกมาดีมาก เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้เห็นกันค่ะ
เห็นคนนั่งข้างๆบอกว่ามิยาก็ยังว้าวตอน
ว้าว
โชว์
Yeah, wow.
คือมันมันก็ยังไม่คุ้นชินหรอหรือยังไง
หนูว่าด้วยแสงอะค่ะแบบแสงสีเสียงมันช่วยไปหมดเลยแบบคนหุ่นดีกันเต็มเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะ
ย่าชอบย่าชอบฉากไหนมาก
<laughs> เอ่อชอบฉากที่เขาเดินในทะเลทรายกันค่ะ Yeah ฉากอันนั้นคือแบบแล้วอ้อเอ่อในคืนที่เอ่อดาวตกค่ะ ฉากอันนั้นน่ารักมาก แล้วแสงสีเสียงแบบ direction ของพี่บอยคือ it's so good แบบเรารู้สึกแบบ
มันทำให้เรารู้สึก
เหมือนจะจิ้นไปด้วยเลยค่ะ
มันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากลองงานด้านนี้ดูบ้างไหมสำหรับตัวพี่ใหญ่
อืมถ้าจริง ๆ ตอนเด็กๆ เข้าเข้าใจมาตลอดว่าเราจะเข้า theater ค่ะ แต่ว่ามันดูยากเหมือนกันค่ะ <laughs>
แสดงว่า
อ่ะให้
แสดงว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะคะ
ก็อยาก
อยากอยากจะลอง
อืมอะไรนะคะ
ถ้ามีโอกาสให้ละครเวทีอยากลองไหมคะ
ถ้ามีโอกาส
Yeah อยากค่ะ จริงๆมันคือความฝันตอนเด็กนะคะว่าคิดมาเสมอว่าตอนที่แบบโตขึ้นอาจจะต้องเข้า theater ค่ะอือฮึ
เห็นว่าเห็นว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ดูแล้ว ถามนิดนึงแบบมันมีฉาก love scene ด้วยไหมที่เรามีโอกาสได้ดู
มีค่ะก็ it's a it's a romance อยู่แล้วค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องนี้เป็น romance ค่ะ ก็
ตาดูไหม
รู้สึกว่าคนดูจะอมยิ้มไปด้วย แล้วก็จะแบบเสียงกรี๊ดดังมากเลยนะคะมีเสียงแบบโอ๊ยเต็มไปหมดเลย
เหมือน เหมือนรอบนี้สลับไหมเพราะครั้งที่แล้วแบบพี่พี่แบร์ก็ต้องดูฉากที่เล่นกับพี่หมากสลับกันไหม
อ๋อ
อ่า
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ใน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 แบบ field การทำงานของเรา มันก็ต้องมี love scene อยู่แล้ว support กันค่ะ
ฝากให้กำลังใจพี่แบร์หน่อย
พี่แบร์สุดยอดเขาเขาตั้งใจอยู่แล้ว he knows he knows
อ่ะถามถึงเรื่องที่ฉลองครบรอบขอแต่งงานหนึ่งปีหนึ่งปี
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ก็ชิลๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรกันมาก แค่แค่กินข้าวที่บ้านเฉย
แต่ภาพที่ออกมาคือหวานมาก
หวานหอมแก้ม
ๆ อ๋อ จริงๆ พี่แบร์จัดดอกไม้ค่ะ อยากให้แบบเหมือนวันนั้น น่ารัก
มีมีของขวัญหรือ moment พิเศษอะไรนอกจากรูป
ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
แค่นี้ก็พิเศษแล้วใช่ไหมแค่นี้ก็พิเศษแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มี คะ ใช่
อ่ะอย่างตอนนี้มันด้วยความที่เขาต้องมาเล่นละครเวทีโอกาสเจอมันน้อยกันขึ้นไหมหรือว่ามีเวลาให้กันน้อยกันไหม
ก็จริง ๆ ก็ทำงานทุกวันกันทั้งคู่อยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องปกติตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้แปลกไปกว่าปกติค่ะ อย่า
มีมีอะไร
จะได้ดูปะคะ จะได้ดูกันปะคะ
ดูแล้ว
อ๋อดูแล้วเหรอคะ
ดูไปแล้วค่ะ
อะอย่าง
ดูมาแล้ว
ดูรอบพี่ย่าเมื่อวาน
อ๋อ really
ได้ยินเสียงย่างอ่ะ
รอบพี่ย่า
เหรอ <laughs> หนูพูดว่าเอาอีก เอาอีก
แสดงว่าตอนนี้เราก็คือปล่อยเขาได้แบบทุ่มเทกับตรงนี้ไปเต็มที่ก่อน
ยังไงแบบคนที่แบบตั้งใจจะมาเล่นละครเวทีเขาต้องเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ เขาต้องแบบทุ่มเท ก็ support อย่างเดียวเลยตอนนี้
ตอนนี้พี่แดนต้องเล่นห้าสิบห้ารอบอะเราให้กำลังใจหรือเป็นห่วงสุขภาพอะไรเขายังไงบ้างไหมคะ
ก็ก็ถามไถ่กันค่ะ แต่ว่าก็ทำงานกันทั้งคู่อยู่แล้ว เป็นเป็นเรื่องปกติพวกเราอึดมากค่ะ
โอเคขอบคุณลูก
มีการส่งส่งอะไรมา support เขาบ้างไหมคะระหว่าง
อ่าบำรุงบำรุง
ที่เขาซ้อมหรือระหว่างอะไร
ส่งความรัก
ความรักเยียวยาทุกอย่าง
Yeah.
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก